สวัสดีชาวถิ่นทุรกันดาร คลิปนี้ทำมาเพื่อเตือนเพื่อนๆ เกี่ยวกับกฎกติกาใหม่ของเกาะใหม่ อันนี้ไม่รู้เกาะเก่ามีใช้กฎเดียวกันนี้หรือเปล่านะแต่ตอน เมื่อก่อนไม่มี เมื่อก่อนฉันเล่นเกาะเก่าฉันไม่เจอกฎนี้ แต่เกาะใหม่มีจ้า นี่กฎอะไรกฎข้อนี้ จดหมายสีน้ำตาลส่งมาเมื่อตอน 6:13 น.ส่งมาว่าการย้ายตำแหน่งรังมด เราก็อะไรวะ ย้ายตำแหน่งรังมดรังมดของคุณถูกย้ายกลับไปยังพื้นที่ปลอดภัยแล้ว เอากดเข้าไปดูมันบอกว่า ตำแหน่งรังมดของคุณถูกยึดครองโดยพันธมิตรอื่น และรังมดของคุณได้ถูกย้ายกลับไปยังเขตปลอดภัยแล้ว เขตปลอดภัยคือที่ไหนอะนี่ไง เขตปลอดภัย อยู่ในเขตของป้อมปราการพันธมิตร เหมือนเล่นป่าฝนนะจำได้ป่ะ โดนเล่นป่าฝนแล้วก็โดนตีเด้งกลับมาในเขตปลอดภัยอะอย่างนั้นแหละแต่นี่ฉันไม่ได้โดนตีนะนี่ฉันยังกางฝาครอบอยู่เลยนี่ ฝาครอบยังกางอยู่เลยนี่ยังไม่หมดอายุเลยฝาครอบฉัน นะ เอา เราเกิดอะไรขึ้น แป๊บหนึ่งนะ ขอตีตุ๊กแกตัวหนึ่งก่อน <laughs> จะได้ไม่เสียเวลา นะ ไหนๆก็เสียอารมณ์ไปแล้ว <laughs> เฮ้อ เมื่อคืน ฉันอยู่ในเขตขัดแย้ง ตีต้นไม้กัน อยู่แถวๆนี้ นี่ ฉันอยู่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยจ้า เมื่อวาน วาร์ปมาตอนบ่าย 3เขาบูกัน นะตรงนี้เป็นสีส้ม ห่อสีส้มอยู่ตรงนี้ นะอยู่ตรงนี้ นะสองห่อสามห่อห่อนี้ด้วย มาชนกับห่อสีน้ำเงินตรงนี้ นี่ห่อน้ำเงินมันมาเผามัน บ่าย 3เป็นเวลาลบกัน ถึง 5 ทุ่ม ของเกาะนี้ นะ ก็ตีกันแต่สู้มันไม่ได้เจอตัวต่อกระดาษ <laughs> ตัวต่อกระดาษ11ดาวเลเวล59แม่งเติมซะ เต็มแม็ก ไม่ได้ นะไม่ไหว เผามันไม่ไหว สู้ไม่ได้มันมาเผาเรากลับ ห่อเราไม่หมด ไม่หมดแล้วมันก็มาสร้างห่อของมันนี่มันมาสร้างห่อตรงนี้อ่ะ มาสร้างห่อเสร็จเราก็พยายามยื้อไม่ให้มันสร้างก็ไม่สำเร็จ นะ ไม่สำเร็จ มันก็สร้างเสร็จมันก็มาเผาห่อเราต่อตรงนี้ นะเราก็สู้ ไม่สำเร็จเหมือนกัน นะ ฉันอยู่ตรงนี้นะตอนแรกอ่ะไม่สำเร็จห่อฉันโดนเผา มันไม่ได้สร้างตรงนี้นะตอนแรก มันสร้างตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมันสร้างนี้ไอ้พื้นที่ตรงนี้ปลอดภัยพื้นที่ตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้ที่ฉันอยู่นะปลอดภัย ไม่โดนนะตอนแรกนะไม่โดน สร้างห่อนี้เกือบ5 ทุ่ม อ่ะฉันก็เผามันพยายามเผาไม่ให้มันสร้าง คือรู้แหละสู้ไม่ได้แต่ก็ต้องสู้ นะ สปิริตนักสู้เพื่อนๆช่วยกันสู้อยู่10 ฝรั่ง แม่งมากัน97สู้กันจริง10 ฝรั่งไอ้ห่า <laughs> อย่าให้ด่า อ่ะสู้ไม่ได้ก็ไม่ว่าเอาเข้าช่วงปลอดภัยของค่าย ช่วงปลอดภัยของค่าย ของฉันคือ5 ทุ่มถึง7 โมงเช้า อ่ะโอเคสร้างไม่ได้ เผาต่อไม่ได้สร้างก็ไม่ได้ ฉันก็อ่ะโอเค มันก็มาเผาของฉันไม่ได้แล้วนะแน่ เนี่ยของฉันอันนี้มันมาเผาไม่ได้แล้วอ่ะเราก็อ่ะโอเค อยู่ตรงนี้เป็นสีขาวๆตอนแรก นะเห็นไหมไม่โดนนะไม่โดนนะเห็นไหมนี่เขตมันไม่โดนฉันนะไม่โดนฉันนะ ฉันก็ส่งมด ไปรวบรวม นะไปรวบรวม <laughs> อยู่ๆไอ้ห่อนี่มันโผล่มาตอนไหนไม่รู้ เมื่อคืนดูแล้วนะไม่มี น่าจะมาตอนเนี่ย ตี 4 ตี 5ไม่รู้แม่งสร้างมาทำไม ปลิวเลยจ้า นี่ ขบวนรวบรวมฉันกลับมาตอน 6:13 น.ตอนที่ปลิวอะ เรียบร้อย คะแนนห้อยวันนี้ คือก็ปกติก็ไม่ได้หวัง MVP อยู่แล้ววันนี้เพราะว่ามันรวบรวมเอา5 ทุ่ม <laughs> นี่ยังปลิวอีก สักหอยสักคะแนนยังไม่ได้เลย เอาไงดี ขายไอดีเลยดีไหม <laughs> เกินไป ผิดพลาดกันได้ นะผิดพลาดกันได้ สู้ใหม่มาลุ้นกันวันนี้ฉันจะได้9หอยไหม เหนื่อยคิดแล้วเหนื่อย นะ จะตีจิ้งจกเองยังไม่มีแรงเลย อาศัยเพื่อนตี เกาะเพื่อนไป เหลือต้องตีกี่ตัววันนี้ ดูก่อน อ่ะตัวสุดท้ายแล้ว เฮ้ย เหนื่อยใจ เพราะนั้น ต้องระวังเลย ต้องระวัง นะ วันรวบรวมกลับมารวบรวมที่บ้าน สู้เสร็จกลับบ้านมารวบรวมอย่าไปรวบรวม ในพื้นที่ขัดแย้ง เดี๋ยวโดนห่อแล้วจะปลิวแบบฉัน นะ ทำคลิปมาให้ดูว่า มันเศร้า <laughs> มันเศร้าแค่ไหนหัวเราะทั้งน้ำตา <laughs> เฮ้ย โว้ย อัดคลิปต่อไม่ถูกเลย เซ็ง เอานะครับ เกาะเก้าใครอยู่เกาะเก้าส่งข่าวกันหน่อย ว่า มันมีกฎข้อนี้ใช้ในเกาะเก่าด้วยหรือเปล่า นะ มองไม่อาจจะไม่เหมือนกันเกาะเก่ากับเกาะใหม่อาจจะนะเพราะตอนนี้ฉันอยู่เกาะใหม่อยู่ถิ่นทุรกันดาร ฝากเพื่อนๆที่ลงเกาะเก่าดูซิว่ากฎข้อนี้มันใช้ได้เหมือนกันไหม แล้วก็ใครที่ทำไอ้อะไรนะกำแพงไททันก็ระวังแล้วกันระวังจะปลิวนี้นะระวังจะปลิวกำแพงจะโบ นะเตือนไว้เตือนไว้ โอเคจ้า ขอบคุณที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีกำลังใจแล้ว ตอนนี้เหนื่อยใจ สวัสดีจ้า